สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคน ทุกท่านเข้าไปรับชม องค์พระนะครับ องค์พระพุทธชินราชนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ ผมได้เดินทางมาถึงก็ตกตอนเย็นพอดีครับ ก็เลยไม่ได้เข้านะครับเขาปิด ถึง6 โมงเย็นนะครับเขาก็เลยปิดแล้วก็ไม่ได้เข้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านวันนี้ได้มีโอกาสครับ ผมนอนที่นี่อีกคืนนึงก็เลยจะพาทุกท่านเข้าไปดูด้านในว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่จะเข้าก็ต้องมีการวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็ เจลล้างมือนะครับ ที่สำคัญก็คือต้องสวมหน้ากากนะครับ สวมหน้ากากอนามัยทุกท่านเลยนะครับ เวลาเข้าไปด้านใน ก็ เข้ามาด้านในแล้วก็สังเกตว่า จะ ห้ามนะครับ สิ่งที่ห้ามก็คือห้ามยืนถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ ถ้าใครจะถ่ายภาพก็ต้องนั่งลงแล้วก็ถ่ายนะครับ เขาจะ ไม่อนุญาตให้ยืนถ่ายนะครับ ด้านในนะครับ จะพาไปชมใกล้ๆก็ได้ครับผม แต่ พอดีเขาห้ามถ่ายนะครับ ผมก็เลยต้องหยุดถ่ายไปนะครับ แต่ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศด้านใน มาให้ดูนะครับ ก็เป็นบุญตานะครับที่ได้เห็นเพราะว่า
ผมก็ไม่เคยมานะครับ พอมาไหว้สักการะ ก็ดีนะครับ เพราะว่าถ้ามาแล้วเราก็อยากจะมาให้ถึงนะครับ หลายคนหลายท่านก็อาจจะมาแล้วเคยมาแล้วนะครับ แต่ผมนี่คือครั้งแรกนะครับ จังหวัดนี้ที่เคยมานะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ สวยงามครับ เป็นจังหวัดที่สวยงามนะครับ แล้วก็มีสถานที่เที่ยวเยอะแยะนะครับ วัดแล้วก็เยอะแยะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะพาเดินข้ามถนนไปแล้วก็ไปที่วัด นางพญานะครับ สมเด็จนางพญานะครับ
ก็ได้มาแล้วก็เป็นที่ประทับใจนะครับ เพราะว่าวัดก็กำลังจะ บูรณะใหม่ด้วยนะครับ บาง ชิ้นบางอันกำลังทำใหม่ด้วยนะครับ ก็ สวยงามครับ สวยงามนะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตามช่องศักดิ์ นรินทร์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ